นี่พ่อหนุ่มนักกีฬาทำไมนายดูไม่ค่อยดีเลย ดูเหมือนว่าเทเลอร์จะป่วยอยู่ ขนาดออกกำลังกายตอนเช้าแบบนี้ยังไม่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย นี่มันเป็นเซตที่10แล้วนะอ๋อพวกเขามาหาฉันงั้นเหรอ เพื่อนๆสายรุ้งต้องมาลักพาตัวฉันแน่เลยอ่ะ ฉันยังเด็กอยู่เลยนะ ฟิลฉันจะไม่ดู Roblox อีกแล้วอ่ะ สัญญาณแบบนี้มันไม่ดีเลยอ่ะฮัทชิวฉันไม่ได้ป่วยแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ การออกกำลังกายเนี่ยช่วยฉันได้เยอะเลย ดูเหมือนว่าวันนี้นักกีฬาของเราจะร่างกายไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันต้องจับตาดูเขาหน่อยแล้ว แหม นายเป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อหนุ่มนักกีฬา ก็เรื่อยๆครับคุณผู้คุม ฉันว่ามันต้องแย่มากเลยนะ นายน่าจะลองอาบน้ำอาจจะช่วยนายได้ โอเคครับคุณแฮมตัน เดี๋ยวฉันต้องจัดการกับไวรัสในห้องขังหน่อยแล้ว ฉันว่าฉันต้องให้เจ้าพวกเด็กเนิร์ดมาช่วยแล้วล่ะ นี่แดน เอามันไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้จริงด้วย เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง นายจะต้องใจเย็นๆกับมันเพราะอัจฉริยะ นายเอามาฝากไว้ถูกคนแล้วเหรอพวกแต่ว่ามันดูเหมือนจะคุมไม่ค่อยอยู่อะ อาจารย์ขาของฉัน โอ้แบบนี้ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่ไหมอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ออกไปเดี๋ยวนี้อัจฉริยะมาแล้ว คือว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ เดี๋ยวฉันดูแลผู้ป่วยเอง ใช่แล้วถอยหน่อยเจ้าพวกซื่อบื้อวางเธอลงเดี๋ยวนี้ อีกนิดเดียวนะครับคุณอแมนด้า รีบถอดรองเท้าของเธอออกเร็วเข้า พวกเราต้องมาดูกันหน่อย แบบนี้มันไม่ช่วยเลย ออกไปเดี๋ยวนี้นะเจ้ารองเท้าจอมซนจริงจังเป็นเนี่ย ฉันยังไม่ได้ผูกเชือกรองเท้าเลยนะใจเย็นก่อนครับคุณผู้ป่วยเดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง ว้าวท่าทางจะเป็นหนักมากเลยล่ะ พวกเราจะต้องผ่าตัดกันหน่อยแล้ว แม้เป็นเคสที่น่าสนใจมากทำไมมันบวมแบบนี้ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันจะต้องระเบิดตุ้มแน่ เธอน่าจะต้องไปพักแล้ว ไม่ได้เราต้องไปเอ็กซเรย์ก่อน จากนั้นเราก็ไปทำ MR มันไม่ดีต่ออาการบวมนะ นายไม่เข้าใจเรื่องไงอะฮะ ฉันเป็นคนที่มีประสบการณ์มากเลยนะ ฉันรู้จักกับหมอทุกคนเลยอะแล้วถ้างั้นนายจะไปทำร้ายเธอก่อนทำไมล่ะ เดี๋ยวเธอก็หายแหละ ฉันว่าฉันน่าจะช่วยเธอได้นะ ส่งรองเท้าฉันคืนมาเลยนะ พวกเราต้องการหมอด่วน ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว เลือกผมดีกว่านะครับ ผมมืออาชีพตัวจริง ให้ฉันดูแลเธอดีกว่านะ คุณหมอมาแล้วครับ พวกเราต้องทำความสะอาดกันก่อน หวังว่านายจะล้างมือแล้วนะ ฮ่า ยังไงนายก็สู้ฉันไม่ได้หรอกนะเจ้าคู่แข่ง แม้ดูเหมือนว่าหมอของพวกเราจะมีอาวุธครบมือเลยล่ะ ถ้าทางแดนเขาจะพร้อมมากเลยนะ นายจะไปนั่งกับยูนิคอร์นหรือไงอะโถเอ้ย งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผู้ป่วยเราเป็นลมไปแล้วต้อง CPR หน่อยแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อย เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองนะฮักกี้ ระวังหน่อย ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาฉันต้องตายแน่ โอ้ฉันว่าแล้ว สีเขียวแบบนี้น่าจะทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดนี่ป่วยอย่างแน่นอนเลยล่ะนะ นี่มันเป็นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เลยนะ น่าสนใจมาก เลิกเล่นได้แล้วผู้ป่วยของเรากำลังอยู่ในขั้นวิกฤตนะ นี่ฉันคิดไปเองเหรอ หรือว่าฉันกำลังจะติดไวรัสเข้าไปแล้ว เบาหน่อยแดน เรื่องนี้ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวฉันจัดการให้เยี่ยมไปเลย ฉันว่าฉันต้องไปล้างหน้าหน่อยแล้ว ถึงเวลาจะต้องช่วยเจ้าขนฟูแล้ว คู่หู นายช่วยมาเช็ดแว่นให้ฉันหน่อย โอ้ได้เลยครับ ดูเหมือนฝ้าจะขึ้นนะ โอ้ขอบคุณมากคู่หู ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะเย็บแผลให้เขาเอง มาเริ่มกันดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวมันเคสของฉัน ฉันทำได้ดีกว่านายเยอะ ไม่จริงหรอก นี่นายเย็บแผลเป็นด้วยเหรอ ยอมแพ้ไปเถอะน่าไม่มีทาง ฉันว่าน้ำอุ่นแบบนี้น่าจะช่วยฉันได้อยู่นะ ฉันจะต้องหายเร็วอย่างแน่นอน อ๋อชิวนี่มันมาจากไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะทำไมมันอยู่ทุกที่ไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนฉันจะต้องใจเย็นๆ โอ้ไม่นะนั่นมันเอเลี่ยนงั้นเหรอ ฉันไม่ชอบเรื่องแบบนี้ อุ๊ปส์ท่าทางฉันจะทำเกินไปหน่อย ใช่ ฉันว่าเป็นปัญหาด้านการสื่อสารของพวกเราทำให้เขาบาดเจ็บ ขอโทษนะฮัก วันนี้ต้องไม่ใช่วันของนายแน่ น่าสงสารจัง พวกเรามาเล่นของเล่นแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เราต้องไปหาผู้ป่วยตัวจริงแล้วล่ะ นี่ต้องเป็นพรหมลิขิตแน่นอน ฝันดีนะ เขาเป็นของฉันนะเจ้าแดนนี่ซื่อบื้อ นี่มันไอเดียของฉัน และทำไมล่ะ เทเลอร์เขาเป็นเพื่อนกับฉันมาตั้งนานแล้ว เขาเองก็เป็นเพื่อนฉันเหมือนกันนะ ฉันหนาวมากเลยโอ้เดี๋ยวมันเขามีอาการแล้ว พวกเราต้องวัดอุณหภูมิให้เขาหน่อย ท่าทางจะตัวร้อนมาก แม้จะมือสมัครเล่น นายมีเทคโนโลยีแบบนั้นด้วยเหรอ แดนนะนี่เหมือนซื่อบื้อเหมือนกันนะ ฉันมีอุปกรณ์สุดเจ๋งเลยละ ดูและเรียนรู้ไว้ ฉันจะใส่มันที่ไหนดีนะ เชื่อฉันนะเทเลอร์ ตอนนี้พวกเราจะต้องรอกันไปก่อน นี่มันยุคประวัติศาสตร์หรือเปล่าเนี่ย แบบนี้มันไม่ได้ผลหรอก เดี๋ยวฉันจะจดลงไปในรายงานหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้ยจะพวกสี่ตางี่เง่า เอาแบบนี้อีกแล้วเหรอ ฉันว่านี่ต้องเป็นผลจากการที่เขามีไข้แน่ เอาอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่พวกเขาจะหยุดสักที นายนี่มันน่าสนใจมาก ฉันจะต้องลองวิธีอื่นหน่อย สายตาก็ยังดีนะ แต่ว่านายดูไม่ค่อยโอเคเลยอะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันว่านายจะต้องหายใจเข้าลึกๆหน่อย หายใจเข้า ไม่เห็นจะเข้าใจเลย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เมื่อไหร่พวกเขาจะเงียบสักทีถึงเวลาต้องตรวจกันหน่อยแล้ว ชิวไหม ปล่อยให้มืออาชีพทำงานดีกว่า พวกเราต้องมาต่อสายกัน โอ้จังหวะนี้มันโดนใจมาก มาลองฟังดูหน่อยพวก ฉันไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ใช่ของเล่นของนายนะ เทเลอร์อ้าปากหน่อย เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องตรวจหน่อยแล้วอิวนี่มันอะไรเนี่ยเขียวอีแบบนี้นี่นายเก็บไว้กินปีหน้าเหรอมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไง นี่มันเหล็กดัดฟันนะ แหมจริงด้วยฉันว่าสเปรย์แบบนี้จะต้องช่วยนายได้แน่นอนเลย ไม่เอา ลองหน่อยหน้านายต้องหายดีแน่นอน เร็วเข้านายเลิกทำร้ายผู้ป่วยของเราได้แล้วนี่นายเป็นไงบ้างโอ้ท่าทางแดนจะมีเซอร์ไพรส์นี่รสโปรตีนแสนอร่อยว้าว ฉันชนะฉันอยากได้สเปรย์อันนั้นมากกว่าไม่มันไม่ work หรอก ใช่แล้วถึงเวลาที่ฉันต้องดูแลเขาหน่อยแล้ว ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะแดนเชื่อใจหมอดีกว่านะพวก ใช่ไหมนี่พวกเขาเป็นบ้ากันไปแล้วเหรอแล้วถ้าเป็นเจ้าหนูน่ารักนี่ล่ะโอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย เดี๋ยวฉันจับเขาเองนี่เหรอที่เขาเรียกว่าเรือนจำทำไมดูไม่ได้เลยอะ แหมโอ้ไม่นะหลานชายของฉันมันแย่มากถึงเวลาที่จะเปิดโหมดแรมโบ้แล้วเย้ยหยุดไม่มีใครหยุดฉันได้หรอกเขาต้องผอมลงแน่เลยอะนี่ตื่นก่อนนะจ๊ะหลานรักยายเอาโปรตีนมาให้หนูด้วยนะ นี่ฉันฝันงั้นเหรอคุณยายอีวี่เหรอคุณยายมาที่นี่จริงๆเราจะเสียเวลาไม่ได้แล้วยายจะช่วยหนูเองยายนี่แหละนักสู้ตัวจริงเสียงจริงฉันน่ะเป็นมืออาชีพมากเลยตอนนี้เรามาลองกันหน่อยก็แล้วกันเนาะหนูจะต้องรู้สึกดีขึ้นแน่ฉันชอบสูตรนี้มากๆนี่เป็นอะไรที่มีประโยชน์ที่สุดเลย โอ้นี่มันไม่ทำร้ายหนูหรอกนะจ๊ะนี่เป็นส่วนผสมที่ดีมากเลยฉันจะต้องใส่น้ำผึ้งเข้าไปสักหน่อยแล้วล่ะ อีกหน่อยดีกว่ามันจะต้องได้ผลดีแน่นอน ฉันไม่เคยเจอคุณยายแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆนะ นี่พวกหนูไปเอาน้ำมาให้ยายหน่อยโอ้ได้เลยครับคุณยายครับคุณยายมาทำอะไรที่นี่แหมยายก็มาช่วยหนูไงจ๊ะยายคิดถึงหนูมากมากยายแอบเอารูปของหนูมาดูบ่อยๆโอ้สามีของยายมีของขวัญให้หนูด้วยนะนี่ไงจ๊ะโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ใช่เลยเต็มที่ไปเลย น้ำมาแล้วครับขอบคุณนะจ๊ะถึงเวลาต้องกินยาแล้วล่ะเทเลอร์ โอเคครับคุณยายอีวี่หวังว่ามันจะอร่อยนะ โอ้ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากคุณยายของเธอเก่งจังเลยเธอไปเอาวิธีนั้นมาจากไหนกันเนี่ยฉันบอกให้เธอรีบมาช่วยพวกนายยังไงล่ะเราทำเต็มที่แล้วนะเป็นไปได้ยังไงอะ ฉันดีใจมากที่คุณมาคุณรักษาให้ฉันด้วยได้ไหมอะคะ หนูเป็นอะไรอะมีคนซุ่มซ่ามนะคะ ผมเปล่านะนายนี่มันเก่งจริงๆเลย พวกนายนี่ฮาชะมัดเลย ว่าไงพ่อหนุ่มตัวน้อยของฉัน ตอนนี้หลานของฉันก็แข็งแรงดีแล้ว ภารกิจของฉันก็เสร็จ อย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะครับคุณยาย อย่าลืมวิดพื้นด้วยนะหลาน ขอบคุณที่มาช่วยฉันนะคะไว้เจอกันใหม่คุณนายฟิชเชอร์ทำไมเธออ้วนแบบนี้นะ ไม่ต้องมาว่ากันเลย ใช่แล้ว หยุดเถอะ พอได้แล้วล่ะครับบ๊ายบายนะจ๊ะที่รักดูแลตัวเองด้วย โอ้ยนี่มันเจ็บมากเลย คุณผู้หญิงครับ ลาก่อนนะจ๊ะไหม ได้เลยครับ พวกเราเต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ มันจะต้องลดความเสี่ยงไง เพื่อเป็นการป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอย พวกนายจะต้องออกกำลังกายกัน เร็วเข้าพ่อหนุ่ม โอ้ย ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะครับ ผมสัญญาเลย ถึงเวลาเป็ดน้อยมาว่ายน้ำแล้ว โอ้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบโฟมมาก เหมือนหิมะมากเลย ฉันอยากจะอาบน้ำอุ่นบ้างจัง ฉันก็อยากลงไปแช่น้ำเหมือนกัน โอ้คุณอแมนด้ากับเทเลอร์กลับมาแล้ว นายกำลังคุยกับฉันเหรอ นี่มันดิสนีย์แลนด์หรือเปล่าอ่ะ ฉันดีใจมากที่นายเอาชัยชนะมาให้เราได้ นายทำได้ดีมากเลย นายต้องไปพักแล้วนะ คุณเห็นท่าอัปเปอร์คัตครั้งนั้นไหมเพราะนี่นายทำอะไรกันเนี่ย ฉันเตรียมไว้ให้เทเลอร์นะ ฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว ลืมตาได้แล้ว ฉันมีของขวัญมาให้นายด้วย ทำไมผมต้องใส่แว่นแบบนี้ด้วยล่ะ อะไรนะอ๋อจริงด้วย นายจะได้เห็นหมัดของโค้ชได้ชัดๆไง อ๋อผมเข้าใจแล้ว <laughs> นายลองนี่ดูสิ ดูเหมือนว่าเขาจะโหดมากเลยนะ มันเยี่ยมมาก อีกไม่นานเราต้องได้รางวัลอีกแน่ไปคว้ารางวัลใหญ่มาให้ได้เลยนะ ว้าว นี่มันนานมากแล้วนะที่ฉันไม่ได้อาบน้ำแบบเนี้ย ขอบคุณมากเลยครับคุณอแมนด้า ไม่นะนี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวฉันจะต้องอาบน้ำหน่อยแล้ว มันจะเป็นมากแล้วการแข่งอ่ะ เฮ้ย นายจะไม่รอฉันอาบเสร็จก่อนเหรอ โอ้อิวนี่มันน่าขยะแขยงมาก นี่ฉันไม่เคยโชคดีบ้างเลยอ่ะ ทำไมเขาถึงเหมือนว่าอ่างนี้เป็นของเขาคนเดียวเลยอ่ะ โอ้นี่มันสบายมากเลยฉันคิดถึงมันสุดๆ ฉันคงจะไม่ลืมวันนี้แน่ ทำไมตอนที่พวกเราชนะการแข่งขันโอลิมปิกเราไม่ได้อะไรแบบนี้ ต้องเข้าไปคุยกับพวกเขาหน่อยแล้ว นี่พวกนายปล่อยให้เทเลอร์อาบน้ำไปเลยนะ พวกนายต้องรีบออกมาเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง ทำไมเธอต้องตะโกนใส่เราด้วย ฉันคงต้องลงโทษพวกนายหน่อยแล้ว ที่พวกนายมาทำลายเซอร์ไพรส์ของฉันให้เทเลอร์ อะไรเนี่ย นี่ไม่แฟร์เลย ผมยังไม่ได้ลงเล่นน้ำด้วยซ้ำยังไม่ถึงตาผมว่ะ ฮ่าฮ่านายเป่าวิ่งฉุบไม่เก่งเองนี่นาก็นายบอกให้ฉันออกแต่กระดาษไม่ใช่หรอ โอ๊ยเมื่อไหร่พวกเขาจะโตสักทีเนี่ยสวัสดีค่ะฉันมาจากบริษัทอ่างน้ำนะคะจะมาเก็บตังค์นะพวกเขาเป็นคนใช้มันให้พวกเขาจ่ายแล้วกัน ฉันรอตังค์พวกนายอยู่นะ อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะครับผมขอโทษนะคือว่าพวกเราไม่มีเงินหรอกถ้างั้นก็ช่างมันเถอะโอ้ยมันเจ็บนะไม่ต้องห่วงนะไปพักผ่อนเถอะ คุณจะไม่แจ้งตำรวจใช่ไหมอ่ะ ก็ได้ไม่ต้องกังวลหรอกนะจ๊ะ ไว้เจอกันนะจ๊ะหนุ่มๆ ฉันคงต้องไปพักผ่อนหน่อยแล้วฉันรอไม่ไหวแล้ว คุณเป็ดน้อยฉันจะพาลูกนายไปโรงเรียนนะใช่แล้วคุณแม่แดนเขาต้องช่วยฉันได้แน่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่านายจะลืมข้าวเที่ยงขอบคุณฉันลอยน้ำได้ด้วย นี่มันเสียงอะไรฉันว่าไม่ใช่เสียงน้ำหรอก25 26พวกนายมองอะไรกันอ่ะคนขี้เกียจ ไม่มีอะไรหรอกฉันจะต้องฝันไปแน่เลยโทษทีนะนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฟไหม้งั้นเหรอโอ้แย่แล้วฉันยังทำไม่เสร็จเลยเราทำไงกันดีเราอยู่ในห้องขังนะคงหนีไม่ได้หรอกโอ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงเนาะ ฉันยังไม่อยากตายฉันยังทำวิทยานิพนธ์ไม่เสร็จเลยโอ้ยเงียบก่อนหนุ่มๆฉันจะปล่อยนายเองออกมาได้แล้วเร็วเข้าเร็วเข้าหนีก่อนเฮ้ยน่ากลัว ตามฉันมาเลยโอ้ ต้นเพลิงอยู่ไหนกันนะ เราจะต้องไปดับไฟกันให้เลิกแพนิคกันได้แล้วมีกระดาษโน้ตอยู่ด้วย ฮะนี่ล้อเล่นกันเหรอเนี่ยฮะ แบบนี้มันแย่มากไม่เห็นเจอตลกตรงไหนเลยอ่ะ ใครเป็นคนทำเรื่องนี้เนี่ย นิสัยไม่ดีเลย คุณทำแบบนั้นไม่ได้ มาล้อเล่นกับสัญญาณไฟไหม้แบบนี้มันเป็นเรื่องที่จริงจังมากแล้วพวกนายมาทำอะไรตรงเนี้ยกลับเข้าห้องขังไปเลยงั้นก็ได้นี่รอฉันด้วยตอนนี้ไม่อันตรายแล้วกลับไปทำงานของนายเหอะตอนแรกผมก็ตกใจมาก นี่นายเห็นเหมือนกันใช่ไหมฉันว่าพวกเขาก็ทำได้ดีอยู่นะ ตอนนี้ห้องขังกลายเป็นสปาไปแล้วเหรอฉันเปล่าทำนะ อ่างอาบน้ำและขนมพวกนั้นมาจากไหนอะว้าวทุกคนดูนี่สินี่มันเตียงสำหรับการนวดฉันอยากเจอปีลองมันมากเลยมันหรูหราสุดๆอ่ะเหมือนกับผ้าไหมแบบว่าฉันคงไม่อยากหนีออกไปจากที่นี่ นี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายฉันจะได้อาบน้ำเหรอที่นี่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆมันจะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยมีคนเอาของขวัญมาให้ฉันด้วยอ่ะนี่มันเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวฉันต้องไปพักหน่อยแล้วไหนดูซิ แต่ว่ามันใช้ยังไงอ่ะมันจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ไฮเทคมากแน่เลยแล้วมันจะช่วยฉันจับโจรได้ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะกำลังพักผ่อนอยู่ใช่ไหมเต็มที่กันเลยนะคะ นี่เธอเป็นคนที่เตรียมเซอร์ไพรส์พวกนี้ให้พวกเราเหรอ โอ้ขอบคุณมาก แล้วใครจะเริ่มก่อนดี หมอนใบนี้นอนไม่สบายเลย ฉันปวดคอไปหมด เพราะว่ามันใช้นวดต่างหากแล้วนะต้องใช้แบบนี้นะ ว้าว แบบนี้ดีขึ้นเยอะผ่อนคลายมากมากทำไมนายถึงไม่มีรอยสักเลยล่ะ ก็ไม่รู้สิผมไม่อยากได้นี่นา ฉันวาดให้นายได้นะ บางทีนายอาจจะอยากได้ตาราง crossword ก็ได้อะโอ้ผมชอบมันมากเลย เอาสิ แต่ว่ามันเยอะไปหน่อยไหม งั้นเราวิชาคณิต ขอคิดก่อนนะ ไอเดียนี่เจ๋งมาก น้ำมันอุ่นมากเลย ตอนนี้ฉันเป็นนางเงือกหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนว่านายจะชอบอาบน้ำนะ ให้ฉันช่วยนายหน่อยไหม โอ้นั่นมัน bath bomb ฉันไม่เคยใช้มาก่อน นี่มันสวยจังเลยอะตอนนี้เหมือนน้ำสดใสขึ้นเยอะ ขอบคุณมากเลยนะ คุณซิเวล อ๋อฉันเกือบลืมไปนี่ของนาย ว้าว นี่มันเป็ดน้อย ผมอยากได้มาตั้งนานแล้ว อุ้ยตายแล้ว เราจะไปไหนกันดีล่ะแดน จริงๆสิเขาฉลาดกว่าฉันเลยอะ แต่ว่ามันใช้ยังไงอะโอ้มันต้องเอาไว้ใช้นวดมือแน่ จริงด้วยสิ ฉันต้องลองหน่อยแล้ว ดูเหมือนว่ามัน work มาก โอ้ <laughs> ฉันก็จีจังอะคุณอแมนดา ฉันไม่อยากกลัวหรอกนะ แต่ว่าคุณใช้ผิดวิธี ฉันจะทำให้ดูนะคะ แบบนั้นไม่ได้หรอก คุณต้องยืนขึ้นก่อน นี่มันเอาไว้นวดเท้าต่างหาก โอ้จริงเหรอกันเนี่ย ไม่เห็นจะบอกไว้ก่อนเลย ว้าว ฉันถูกโจมตีอีกแล้ว วิธีใช้มันอยู่ไหนเนี่ย ว้าว ผมต้องฝึกอีกเยอะเลย ฉันพร้อมแล้ว เอาเลยค่ะ โอ้รู้สึกดีจัง คุณชอบมันไหมคะ ค่ะฉันชอบมาก เยี่ยมเลยค่ะ ตอนนี้คุณนั่งลงนะคะ เดี๋ยวฉันจะถอดหมวกให้คุณเองนะ คุณต้องทำงานหนักมากแน่ คุณน่าจะลองใช้ที่นวดศีรษะแบบนี้นะคะ นี่พ่อหนุ่มนักกีฬา นายอยากจะให้ฉันนวดให้หน่อยไหม ใครจะปฏิเสธได้แล้ว หลังจากที่ออกกำลังกายมาแบบนี้จะต้องผ่อนคลายหน่อย งั้นก็นอนได้เลย ช่วยนวดหลังให้หน่อยนะครับ ได้เลย โอ้นี่มันแข็งกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยอะอะไรกันเนี่ย กล้ามของเขาใหญ่มากๆ แบบนี้ไม่ได้หรอก ฉันไม่ได้มีแรงเยอะขนาดนั้น คุณช่วยนวดให้มันแรงๆหน่อยได้ไหม ไม่ต้องห่วงครับผมไม่เจ็บหรอก งั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนเทคนิคหน่อย โอ้ยฉันเริ่มเจ็บมือแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ รู้สึกดีมากเลยครับ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว แบบนี้ต้องช่วยได้แน่ นี่เคล็ดลับจากเกม Poppy Playtime คุณนวดได้ดีมากเลย ฉันดำน้ำได้นานแค่ไหนกันนะ นี่มันทฤษฎีอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรก ที่ทุกคนในเรือนจำทรูมได้ผ่อนคลายกันมากขนาดนี้ ขนาดผู้คุมอย่างอแมนดายังหลับในหน้าที่เลย แต่ว่า นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นี่เงียบหน่อยสิเดี๋ยวนายก็ทำพวกเขาตื่นหรอก แล้วก็รีบตามฉันมาเร็วเข้า ดูเหมือนคุณซีเวลเธอจะวางแผนพวกนี้เอาไว้ ท่าทางพวกเขาหลับไปแล้ว นี่นายรีบถอดสร้อยของนายเดี๋ยวนี้ ถ้าพวกคุณตื่นขึ้นมานายหนีไปไหนไม่ได้แน่ ผมจะทิ้งมันไว้ไม่ได้ มันแพงมาก ฉันจะไม่ยอมเสี่ยงเพราะเรื่องนี้หรอกนะจำเอาไว้ด้วย อย่าส่งเสียงดังทำไมเธอถึงได้ขี้บ่นจังอะทางออกอยู่นี่แล้วเร็วเข้า bye bye จะพวกขี้แพ้ นี่มันง่ายมาก แหมฝันดีนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ผ่อนคลายแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะนี่ฉันเผลอหลับไปเหรอ ถึงเวลาที่ต้องกลับไปทำงานแล้ว เช้าแล้วเหรอ ฉันต้องไปออกกำลังกายแล้วว้าวสร้อยพวกนี้มาจากไหนเนี่ย นี่ฉันรวยแล้วเหรอ เป็นแบบนี้ไปได้ไงอะมีอะไรเหรอครับ ฉันดำน้ำได้2 นาทีเลย นี่สถิติใหม่ของฉันที่เหมือนว่านักโทษจะหลบหนีไปหมดแล้วอะ อะไรนะ นี่มันอันตรายมากเลยอะไม่มีใครหนีไปไหนหรอก ผมอยู่นี่ครับ จริงๆแล้วผมกะว่าจะเปลี่ยนลุคสักหน่อย คุณคิดว่าไงบ้างอะนี่มันแย่มากเลย ฉันไม่น่าเชื่อพวกเขา แบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดี